สวัสดีครับ อยู่กับช่างต๋อย บ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาย้ำคลัตช์นะครับ ย้ำคลัตช์เวฟหนึ่งสองห้าไอปลาวาฬนะครับ คือมันหลวมนะครับ มันหลวมมันโยกได้นะครับ เวลาเราทำเครื่องนะครับผ่าเครื่องใหม่ ถ้าเราไม่เช็คตัวนี้นะครับ ประกอบเข้าไปแล้ว มันอาจจะยังมีเสียงดังอยู่ในเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้ผมผ่าเครื่องเวฟสีดำนะครับ ต่อกันครับ เมื่อกี้มีลูกค้ามานะครับ ก็จะมาย้ำคลัตช์ใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกยางสี่ตัวนะครับ เปลี่ยนลูกยางสี่ตัว หรือบางยี่ห้อเขาก็จะให้มาหกตัวเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับเขาก็จะถ้าระบุระบุไปเลยว่าเป็นของปลาวาฬเขาก็จะให้มาหกตัว แต่ตัวนี้ น้องเขาให้น้องเขาไปซื้อมาเองนะครับ ได้เป็นรุ่นรวมนะครับ ก็ดีนะครับสำหรับ Honda นะครับ คืออะไหล่หนึ่งตัวใช้ได้หลายรุ่นนะครับ ดีสำหรับร้านอะไหล่ครับ คือไม่ต้องลงเฉพาะรุ่นทุกรุ่นทุกรุ่นนะครับ คือลงไว้ตัวเดียวก็ใส่ได้หลายรุ่นนะครับ เนี่ยดูนะครับ ทั้งโนวาทั้งเวฟร้อยนะครับ ทั้งดีมเวฟร้อยสิบไอด้วยนะครับ ก็มัน มันเป็นรูรูรีหมดเลยนะครับ รูแบบนี้มันรูกลมมันไม่มีมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ <coughs> ผมก็จะใส่แค่สี่ตัวเนาะเหมือนเดิมเขานะครับ แล้วก็ย้ำหมุด ก็เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ เราก็จะยกตัวนี้ออกนะครับ แยกเฟืองออกครับ เดี๋ยวก่อนให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ คือเขาจะเอาหมุดย้ำไว้นะครับ เราก็เจียออกนะครับ แต่ผมจะตอกจุด mark นะครับ ให้มันตรงจุดนะครับ ฝั่งนี้เราก็จะตอกให้มันตรงจุดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับที่จริงแล้วใส่ ใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า เราต้องการให้มันอยู่จุดเดิมเนาะดึงออกนะครับ เราก็ดึงลูกยางตัวเดิมออกนะครับสี่ตัวนะครับ สี่ตัว แข็งครับ ลูกยางมันแข็งหมดแล้วครับ แล้วก็ เราโยกดูนะครับ วิธีการเช็คก็คือการ สมมติว่าถอดออกมาเราก็โยกดูครับ มันจะปกติมันจะแน่นนะครับ เราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปครับ สี่ตัวเหมือนกัน เหมือนเดิมนะสี่ตัว นี่นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ดู mark ครับ ไอ้รอยที่เรา ทำจุดไว้นะครับ นี่ นี่นะครับ ผมทำให้มันตรงจุดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ กดมันลงไป นี่ครับ เรียบร้อยแน่นเปี้ยนะครับ ทีนี้เราก็ ใส่ประกบฝาปิดนะครับ ฝาปิดก็ ผมก็ทำ mark ไว้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะขึ้นแท่นอัดนะครับ ผมจะอัดเอานะครับ ไม่ได้มี เครื่องมือพิเศษอะไรมากมายนะครับ ก็ หาตัวรองไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ ใส่หมุดแล้วหาตัวรองแล้วก็ ขึ้นแท่นอัดเลยครับ ไปแล้วไปดูกันที่แท่นอัดต่อนะครับ นะครับ พอมาใส่แท่นอัดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างล่างเราก็หา อะไรรองไว้นะครับ ก็ผมเอาลูกปืนครับ ลูกปืนที่เป็นลูกปืนตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตามันแตกนะครับ ก็มันรองพอดีนะครับ แล้วเราก็จะ เอาตัวนี้ครับ มาใส่นะครับ มาใส่ แล้วก็อัดลงไปนะครับ ให้มันบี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 ไว้นะครับ ก็ ตอนอัดอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อัดลงไปนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีแท่นอัดก็ เอาค้อนตีเอาก็ได้ครับ ก็ค่อยๆเคาะลงไปมันก็จะได้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ แน่นครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ นี่นะครับ ไปพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ